ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นี่ท่านผู้ชม ยางปี สองพันยี่สิบสาม เลย สามารถเอนได้ขนาดนี้เลยนี่ อ่ะเอนมากกว่านี้ก็ได้นะ นั่งสบายมากครับเดินทางไกลๆถือว่าสบายมากนะครับ ตะเข็บเป็นอาร์ค สวยกริบเลยคันนี้เดิมทั้งคันรถคันนี้วิ่งไปแล้วมาดูกันอ่าตัวนี้วิ่งไปแล้ว สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลถือว่าวิ่งน้อยมากรถปีสิบเก้าวิ่ง สี่หมื่น กว่าโลเนี่ยถือว่าน้อยจริงๆนะตัวนี้ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้ครับเป็นไปไม่ได้เลยที่จะต้องเลือกเป็นตัวนี้เลย Fortuner ครับเป็นรุ่นอื่นก็น่าจะไม่ถูกใจท่านผู้ชมนะครับใครหารุ่นนี้อยู่นะเป็น TOYOTA FORTUNER ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว สองจุดแปด TRD ขับสอง ถูกใจคันนี้ทางนี้เลยครับ คิว อาร์ Code บอย แอดไลน์ คิว อาร์ Code บอยครับได้รถใช้แน่นอนครับมาครับเรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกัน โคมไฟหน้าเนี่ยเราได้โคมไฟหน้ามาเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วก็จะได้ตัวไฟ daytime นะครับ daytime running light เป็น แอล อี ดี ตรงนี้ครับ ด้านล่างครับได้ไฟตัดหมอกมา กระจังหน้าโฉมนี้นะครับเป็นโฉมก่อนที่จะเป็นตัว Legender ตัวนี้นะโฉมสุดท้ายก่อนเป็น Legender มาดูด้านข้างกันบ้างครับขนาดแม็กและยางกันครับมายางตัวนี้ครับอ่าแม็กตัวนี้ก่อนแม็กตัวนี้เป็นแม็กของ TRD ครับนะแม็กตัวรถก็ตัวรถเป็น TRD แม็กขนาดขอบยี่สิบให้ยางมาที่สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ครับยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นี่ท่านผู้ชม ยางปี สองพันยี่สิบสาม เลย สวยๆเลยคันนี้ ด้านข้างครับกระจกมองข้างตรงนี้ปรับและพับไฟฟ้าครับได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้ว ตัวกันศาสตร์ได้มาทั้งหมดสี่บานครับ มือเปิดประตูนะครับแต่งเป็นโครเมียมมีปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกตัวรถครับ มาดูโครงสร้างภายในกันครับแผงข้างประตู TRD ครับแผงข้างประตูจะได้เป็น two-tone ครับเป็นสีดำแดงเป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายตะเข็บแดงมาด้านบนเป็นพลาสติกครับมือเปิดเป็นโครเมียมได้ลำโพงเสียงแหลมลำโพงทั้งคันนะครับเป็นของ เจ บี แอล ครับชุดเครื่องเสียงเป็น เจ บี แอล ครับได้ที่วางแก้วมา ดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่ครับตะเข็บเป็นอาร์ค เดิมๆสวยๆเลย หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับมาดูประตูด้านหลังครับ ก็ยังเป็นที่เท้าแขนเป็นหนังเช่นเดียวกันครับเป็น two-tone เหมือนกันครับนี่โลโก้ TRD อยู่ที่ข้างประตู มาดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่ครับตะเข็บเป็นอาร์ค สวยงามมาก ด้านหลังครับ ไฟเบรกครับเป็น แอล อี ดี มาได้มาสามตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สามด้านบนนี้ได้ปีกสปอยเลอร์หลังมาครับแล้วก็ด้านล่างได้ไฟตัวนี้มาครับ สองตัวนี้ แล้วก็สเกิร์ตล่างก็มีตัดขอบด้วยพลาสติกสีเทานะครับเล่นดีไซน์มา ฝาท้ายครับตรงนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้า ได้กล้องถอย ฝาท้ายไฟฟ้า ลักษณะของเบาะครับนี่เป็นเบาะแบบแขวนแบบนี้ครับเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระตรงนี้แล้วก็ ชุดตรงนี้เป็น ครับ แม่แรง ครับตัวแม่แรงก็ชุดเครื่องมือถอดล้อครับ ค่อนข้างจะกว้างครับตัวนี้ ไปฝาท้ายไฟฟ้า มาดมด้านชมด้านขวาของตัวรถกันครับมา นี่ครับตะเข็บเบนซ์อาร์ค สวยงามมากครับเดิมๆแผงข้างประตูฝั่งคนขับครับเนี่ยก่อนเปิดประตูดิตรงนี้มีปุ่ม keyless ด้วยเนี่ย เปิดล็อกปิดล็อก แผงข้างประตูครับกระจกออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับ ออโต้ทั้งสี่บานเลยแล้วตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวพับกระจกตัวปรับกระจกครับ ลำโพงเสียงแหลม เจ บี แอล นี่ครับ ตะเข็บเบนซ์อาร์ค สวยกริบเลยคันนี้เดิมทั้งคันเดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องครับไปไปดูความสวยงามของหน้าห้องเครื่องกันมาครับมาชมหน้าห้องเครื่องกัน โอ้สวยกริบฝากระโปรงหน้ามีการขยับน็อตนะครับเก็บรายละเอียดสีเกี่ยวกับพวกสะเก็ดหินฝากระโปรงมาแต่ว่าฝากระโปรงในเดิมหมดเนี่ยดูเนี่ย ดูป้ายพวกดูติ๊กเกอร์ดิครับดูตะเข็บอ่อนด้านบนนี่ครับ เดิมหมด แก้มเดิมครับคานหน้าคานไฟทุกอย่างเดิมหมด อีกฝั่งนะครับมาดูตัวเพจรถด้วยครับมา นี่ครับเพจตัวรถ เดิมหมดครับก็จะมีเคลียร์พวกสะเก็ดหินพวกนี้ครับรถสีดำก็จะเจอบ่อยสะเก็ดหินฝากระโปรงเนี่ยฝากระโปรงเดิมหมดตัวเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซี ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าเหลือๆเลย Fortuner เครื่อง สองจุดแปด เนี่ยขับสนุกมากครับตัวขับสองก็ใช้ได้ทางที่ทุรกันดารก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะไปถึงขนาดขับสี่เนี่ยราคาก็จะโดดไปมากกว่านี้แต่จริงๆแล้วขับสองเนี่ยลุยได้ทุกสภาพเส้นทางด้วยเช่นกันเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันครับไปมาครับเราเข้ามาอยู่ภายในเจ้า Fortuner คันนี้กันแล้วมา ขอสตาร์ทเครื่องก่อน เสียงนุ่มมาก มาครับเรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกันเลยภายใน คอนโซลด้านบนเป็นพลาสติกครับได้ลำโพงตัว เจ บี แอล ทั้งซ้ายและขวามาครับ แล้วก็ตรงนี้คอนโซลตัวนี้นะครับลิ้นชักด้วยเป็นหนังครับนะแล้วก็มีลิ้นชักใส่ของ นี่ ก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานทุกอย่างเอกสารทุกอย่างอยู่ครบครับเบาะเราได้มาเป็น two-tone นะครับเป็นสีดำแดงเดินด้ายตะเข็บแดงครับ แล้วก็ที่เท้าแขนก็เช่นเดียวกัน เป็นหนังครับเดินด้ายตะเข็บแดงแล้วก็มีลิ้นชักใส่ของตรงนี้มาด้วย มาดูที่หน้าจอวิทยุกัน หน้าจอวิทยุนะครับก็อยู่ในหมวด มีตั้งแต่มี audio นะครับมีเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ด้วยทุกอย่างฟังก์ชันทุกอย่างมาครบหมดครับแล้วก็มีตัวเนด้วย อ่าตัวเนนะครับมีอะไรเกี่ยวกับแผนที่ Navigation นี่ครับตัวเน อ่าแอร์ครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอล auto ครับ ปรับอุณหภูมิแสดงผลเป็นดิจิตอลครับนี่ตัวหมายเลข อุณหภูมิ อ่าแล้วก็ power outlet ครับได้มาตรงนี้ ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ครับ ได้ที่วางแก้วมาสองช่องตรงนี้ อันนี้ก็เป็นคอนโซลเกียร์ของเขาก็จะเป็นเกียร์หยักตรงนี้ได้ลายเป็นลาย Kevlar มาครับพลาสติกลาย Kevlar นะครับเกียร์เนี่ยก็มีตั้งแต่โหมดตัว D นะครับตัว S เป็นโหมดสปอร์ตสามารถ shift เกียร์ที่ตัวเกียร์นี้ได้ด้วยแล้วก็มีตัว R ตัว P ครับโหมด Eco Mode ครับนี่สามารถประหยัดน้ำมัน Eco Mode ได้ ครับ Power Mode นี่ครับ นะแล้วก็ Auto Run Start Stop เวลาจอดติดไฟแดงเครื่องยนต์ดับเองจอดจอดอยู่ที่เครื่องยนต์ดับเองครับ มาดูที่พวงมาลัยกันบ้างครับพวงมาลัยเป็น multifunction ครับตัวนี้ควบคุมเกี่ยวระบบ entertain เกี่ยวกับตัววิทยุครับตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับหน้าจอเรือนไมล์ได้ cruise control มา ได้ paddle shift มาพวงมาลัยเป็นหุ้มด้วยหนังครับตัวนี้เป็นลาย Kevlar ตรงนี้เป็นลาย Kevlar นะครับแล้วก็หุ้มด้วยหนังเดินด้ายตะเข็บแดงมาดูที่หน้าจอเรือนไมล์กันครับรถคันนี้วิ่งไปแล้วมาดูกันอ่าตัวนี้วิ่งไปแล้ว สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลถือว่าวิ่งน้อยมากรถปีสิบเก้าวิ่ง สี่หมื่น กว่าโลเนี่ยถือว่าน้อยจริงๆนะตัวนี้ feel ของการนั่งครับเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับนะตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลย feel ดีแล้วก็คุณภาพเบาะเขาดีฟองน้ำเขาดีปีกเบาะเขาดีมากด้านบนครับ ม่านบังแดดได้กระจกสองหน้าพร้อมไฟส่องสว่างมาครับได้ที่ใส่แว่นมาแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟ ครับไฟอ่านหนังสือไฟส่องแผนที่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเช่นเดียวกันม่านบังแดดได้กระจกสองหน้าพร้อมไฟส่องสว่างมา ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับตัวนี้คุ้มราคากับ เงินที่จะต้องเสียไปสำหรับฟังก์ชันของเขาที่ให้มาเดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนที่สองครับว่านั่งแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างไปชมครับมาอยู่ในผู้โดยสารตอนที่สองกันแล้วครับผู้โดยสารตอนที่สองปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะเราจะมองหาแอร์ก่อนเลยครับนี่ครับ นี่เป็นตัวปรับแอร์ครับแอร์เป็นแอร์ราวครับปรับแอร์นี่ปรับ step พัดลม แล้วก็เป็นปุ่มเปิดไฟตรงนี้ด้วยนะครับตัวปรับแอร์แล้วก็สิ่งที่อำนวยความสะดวกให้มาอีกอย่างหนึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้ในรถสไตล์นี้จะมีกันก็คือไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับตัวนี้ให้มาหนึ่งร้อยวัตต์ครับ แล้วก็ช่อง power outlet เพิ่มที่ชาร์จตรงนี้ได้ครับสำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้ Legroom เหลือๆเลยครับ Headroom เหลือๆเลยตัวเบาะครับองศาของเบาะ สามารถเอนได้ขนาดนี้เลยนี่ อ่ะเอนมากกว่านี้ก็ได้นะ นั่งสบายมากครับเดินทางไกลๆถือว่าสบายมาก feel ของเบาะถือว่าดีครับคุณภาพหนังดีมากถ้านั่งกันสองคนนี่เลย ที่เท้าแขนได้ที่วางแก้วมานะครับที่เท้าแขนพร้อมที่วางแก้วแต่ตรงนี้นั่งกันสามคนได้สบายๆเพราะว่าหมอนรองศีรษะนะครับรองรับสำหรับผู้โดยสารมาสามตำแหน่ง เดี๋ยวไปพับเบาะแล้วไปชมผู้โดยสารตอนที่สามกันว่าตัวใหญ่ๆอย่างบอยนั่งแล้วจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับป่ะนี่คือผู้โดยสารในตอนที่สามครับเดี๋ยวลองปรับเบาะดูซิแป๊บหนึ่งนะ หมอนรองศีรษะ แล้วก็ปรับเบาะนี่คือปรับมาสุดละนี่คือเอนสุดละ ครับ ถือว่านั่งได้ครับลองพับเบาะลงมามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร โอเคตัวใหญ่ๆอย่างบอยเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกน้ำหนักหนึ่งร้อย สี่กิโลกรัมถือว่านั่งได้นะครับถึงว่า legroom จะชนชนเบาะแต่ว่าถามว่าเดินทางไกลๆเป็นยังไงไหมมันก็อยู่ในลักษณะของสรีระมันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าได้เอนแบบนี้ถือว่าไม่เมื่อยครับไม่เหนื่อยครับนะ นั่งกันสองคนสบายๆผู้ใหญ่เลยถ้าสามคนเด็กได้สบายๆเลยตัวนี้ ถือว่าใช้ได้ครับนั่งได้จริงเบาะหลังนั่งได้จริง ไปครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันลอง test drive กันดูการขับขี่จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับไป มาครับเดี๋ยวมาลองขับกันทดสอบช่วงล่างกันแล้วก็อัตราการเร่งอัตราการชาร์จของเจ้า Fortuner คันนี้กัน หนึบกว่าแน่นอนเพราะว่า TRD เนี่ย สิ่งที่เราได้มาคือจะเป็นพวก accessory ภายในแล้วก็พวกช่วงล่างที่ได้มาหนึบกว่าโช้คคุณภาพที่ดีกว่าครับ ดูช่องว่างของพวงมาลัยกันเลยครับนี่ยกซ้ายยกขวา เห็นไหมครับไม่มีช่องว่างเลย รถจะดูไม่โคลงเคงนะถ้าเราไปเทียบกับตัวธรรมดาโช้คมันจะโคลงเคงกว่านะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับอันนี้ต้องพูดตามความเป็นจริงว่า TRD เขาเซ็ตโช้คมาได้ดีกว่าจริงๆช่วงลงช่วงล่าง ทัศนวิสัยในการมองถือว่าดีมากครับ โอ้รถเงียบมากช่วงลงช่วงล่างเงียบนุ่ม อ่ะเดี๋ยวไปลองอัตราการเร่งดู มาครับ สองจุดแปด ขับสองสำหรับตัวนี้ โอ้พุ่งนะคันนี้ถือว่าพุ่งเลย จังหวะการเปลี่ยนเกียร์นี่ก็ smooth นะครับ smooth มาก ใช้ได้เลย ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นหอยดูช่วงล่างกันว่าช่วงล่างเป็นอย่างไร รถขับดีแบบนี้ช่วงช่วงล่างสมบูรณ์แบบไหนไปดูกัน มาครับเรามาชมช่วงล่างเจ้า Fortuner TRD คันนี้กัน มาดูช่วงล่างเลยครับซึ่งมันจะแตกต่างจากตัวธรรมดาตรงที่ว่าชุดช่วงล่างของ TRD เนี่ยเขาจะเป็นตัวพิเศษออกมาเลยช่วงล่างหนึบกว่าดีกว่าแน่นอนครับดูโช้คเลยครับเนี่ยสวยเลยครับ ดูสปริงเห็นไหมครับเนี่ย อ่า อันนี้เป็นเพลาขับหลังครับ แล้วก็ดูโช้คอีกฝั่งเช่นครับนี่ นะครับสวยๆเลยแล้วก็มาดูใต้ท้องกันครับมา ครับ ใต้ท้องครับ สวยๆเลยไม่มีคราบผุหรืออะไรเลยครับ อ่ะดูท้ายเครื่องครับเนี่ย ท้ายเครื่องแห้งๆเลยครับเห็นไหมครับ ท้ายเครื่องแห้งๆเลย มาดูโช้คหน้าครับเนี่ย ครับกระบอกโช้คแห้งๆเลย นี่บูช กันโคลงครับ เนี่ยบูชปีกนกนุ่มๆเลย ตัวนี้เป็นตัวขับสองนะครับ อ่ะดูห้องอีกฝั่งกันบ้างครับฝั่งขวาครับ โช้คแห้งๆสวยๆเลยครับ ดูบูชครับเนี่ย ก็ดูบูชยาง ปีกนกครับ สวยครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมครับป่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Fortuner คันนี้น่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับใครที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งไซส์แบบนี้อยู่ครับคันนี้น่าสนใจเลยรถสวยมากสำหรับคันนี้ครับเป็น Toyota Fortuner ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว สองจุดแปด TRD ตัวท็อปเลยใครหารุ่นนี้ทางนี้เลยครับ คิว อาร์ Code บอยอยู่ตรงนี้ แอดไลน์ คิว อาร์ Code ไปครับทักไลน์หาบอยได้รถใช้แน่นอนครับ คันนี้เราอยากฟังราคากันแล้วใช่ไหมสำหรับคันนี้นะครับบอยเสนอขายท่านผู้ชมเพียง หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบห้า บาทได้เป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้กันไปเลยนะครับรีบเลยนะครับตัวนี้หายากครับสำหรับวันนี้บอยขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.